เป็นผาป่าน้ำร่องก็ว่าได้นะครับ เพื่อพัฒนานะครับ เพื่อความสมัครสมานสามัคคีนะครับถือว่าลูกหลานบ้านเฮานะครับ เป็นกลุ่ม โคกศิลารักบ้านเกิดนะครับ ได้หลายคนหลายๆท่านนะครับ นี่เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับสำหรับลูกสำหรับหลานนะครับถือว่าเป็นสิริขอเชิญนะครับลงมาร่วมกันนะครับเมื่อแรกเนี่ยเฮาก็สิมีการกินข้าวแลงนำกันนะครับ เป็นพาแรงอยู่ทาง ลานอเนกประสงค์นะครับตำบลโคกศิลา ทางหลังสถานีอนามัยหรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โอ้แต่ไม่แล้วครับอ้าวจังไรก็ที่ว่าเมื่อนี้นะครับ เป็นสิริ mongkon กับลูกกับหลานนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับมากหนาไล่ตาอุ่นนาฟ้าข้าง เมื่อนี้
อยู่บ้านโคกศิลาแหละเนาะพี่น้องก็เคยสิรู้จักอยู่แต่ว่ามื้อนี้ก็ คิดว่าเป็นมื้อดีที่สุดสำหรับโคกศิลาของเฮานะครับเนาะแบบว่า เฮ็ดโครงการนี้ขึ้น แบบว่า รักบ้านเกิดโคกศิลาของเราบ่ใช่ว่าตา บ้านโคกศิลาเนาะครับทุกหมู่บ้านในโคกศิลาร่วมแรงร่วมใจกันที่ว่าจัดโครงการนี้ขึ้น ผมก็คิดว่าดีที่สุดครับโครงการนี้หรือว่าเขาขาดเขินหม่องใด งบประมาณหม่องใดว่าพอหรือว่า สิ่งใดที่เร่งด่วน มีโครงการนี้ขึ้นมานี่คิดว่าเงินส่วนนี้ พี่สุข ความสุขของเขาได้ครับอันนี้ล่ะพี่น้อง สำหรับพ่อแม่พี่น้องของเขานี่ผมดีใจเกิดนี่รู้สึกว่าโอ้มีความภูมิใจแล้ว ผู้ใดเนาะเป็นผู้จัดโครงการนี้วะ ผมก็คิดว่าผู้ใดแน่สำหรับครับ ผู้ใดหลายๆคน สำหรับสารวัตรหนึ่งเขาก็ว่าเป็นอย่างดอก ผมก็ยินดี ผมฮักบ้านเกิดที่นี่ครับเห็น การผูกคอต่อแขน ปีใหม่ของเรานี่บ่มีหยังครับ มีแต่ความหักแพงแบ่งปันให้กันล่ะครับในบ้านเฮานี่หักแพงแบ่งกันหักแพงแบ่งปันทุกคนทุกส่วนทุกภาคส่วนเลยครับบรรดาศักดิ์ยังจะสร้างนะครับคอยมาอยู่ใน ลักษณะนี่ผม ดีใจ ผมก็สนับสนุนโครงการนี้ต่อไป สำหรับพี่น้องเฮานี่ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งมีพบปะสังสรรค์กันสิคิดว่าสิ มีหลายกว่านี้ขึ้นครับ ปีนี้ก็มีดาบเสี้ยนดาบ ผู้ที่ได้รับราชการอย่างมากเลยครับผมว่าดีมากสำหรับเป๋ง ก็ลืมบ่ได้ครับอันนี้ก็ได้ ก็มาทำกันมันว่าโอ้ย อุกอังอุกอัง อุกอังผู้มีครอบครัวตอนนี้ผมก็ มีแค่นี้แหละครับขอบคุณครับขอให้มีความสุขทุกๆคนครับขอบคุณครับ ครับอันนี้ใหญ่ขอเพิ่นก็ว่าไปเรื่อยๆผมมีคนมาหลายๆคนผมก็ไม่ได้เอ่ยนามมาขอบุญรักบ้านเกิดนะครับสำหรับพอสน และไอ้ปรัชนีเชษฐ์เฮานั่นเอาไว้พอสนเพิ่นก็เลยกลัวว่าได้สำหรับนายกอบต.